ครับเรียนท่านเลขาธิการสสนะครับท่านรอง เลขาธิการ ท่านผู้บริหารระดับสูง ท่านแม่ทัพด่านหน้า ผู้อำนวยการสถานศึกษาผู้อำนวยการสถาบันทั้งของภาครัฐและเอกชนนะครับในส่วนของการทำงานเชิงพื้นที่นะครับ ของ งานศึกษานิเทศของหน่วยศึกษานิเทศและก็ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาศึกษาของภาคใต้นะครับ ในการเข้าไปนิเทศและก็ดูแลสถานศึกษาตลอดที่ผ่านมาบวกกับเรื่องของการวิเคราะห์นโยบาย จุดเน้นต่างๆนะครับแล้วก็มานำเสนอในเรื่องของแผนกิจกรรมต่างๆที่จะพัฒนาก็เดือนในเรื่องของการสื่อสารตรงนี้เนี่ยผม ขอแจ้งก่อนว่า ตอนนี้ ศึกษานิเทศของเรานะครับมีทั้งหมด 28 ท่านทั้งประเทศของอาชีวศึกษานะครับประจำศูนย์ส่งเสริมภาคใต้ตรงนี้เนี่ยคือ1คนคือผมนะครับแล้วก็ชายแดนใต้อีก1คน ที่เราทำงานร่วมกัน ทั้งประเทศนะครับก็จะมีการทำงานแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับนั่นคือสิ่งที่ศึกษานิเทศดำเนินการในภาระงานของการนิเทศการศึกษาบทบาทของการ ส่งเสริมพัฒนาเรื่องของวิชาการ นะครับในการประสานต่างๆในการติดตามเรื่องของนโยบายนะครับที่ เราช่วยกันนะครับเป็น OVEC One Team ข้อมูลวันนี้นะครับในเรื่องของการมาส่งเสริมเพื่อสู่แนวทางการปฏิบัตินะครับจากสิ่งที่เราไปทำการนิเทศติดตามมาบวกกับอย่างที่บอกว่าเรื่องของนโยบายก็จะมีแผนงานกิจกรรมแบ่งเป็น4ไตรมาสนะครับช่วงที่1สีฟ้าตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการ นิเทศเพื่อพัฒนาเราไม่รอให้เกิดปัญหาแต่ว่าเราจะเข้าไปพัฒนาในเรื่องของ สมรรถนะของครูและก็บุคลากรทางการศึกษานะครับโดยเฉพาะที่ผ่านมาเรื่องของคุณครูเราในเรื่องของทำงานยังไงให้ได้ตามมาตรฐานตำแหน่งนะครับบวกกับสิ่งที่กกส.กำหนดด้วยมาตรฐานตำแหน่งครูของ PA เราจะทำมาร่วมกันให้ครูสามารถที่จะจัดการเรียนการสอนได้ ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ใช้เทคนิควิธีการสอนนวัตกรรมทางการเรียนการสอน รวมถึงสื่อนวัตกรรมต่างๆเทคโนโลยีต่างๆที่คุณครูควรจะเป็นควรจะมีและการวัดประเมินผลต่างๆ ภารกิจที่เกี่ยวข้องกับตัวครูรวมถึงการวิจัยพัฒนาการเรียนรู้ทั้งหลายที่คุณครูจะช่วยกันส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะที่สูงนะครับแล้วก็ในส่วนที่เราขับเคลื่อนเรื่องของ Quick Win ก็คือเรื่องของ การบริหารงานบุคลากรในเรื่องของการมีวิทยฐานะนะครับตรงนี้เราเป็นห่วงแล้วก็ที่ผ่านมาในรอบปีที่ผ่านมาเป็นเรื่องราวที่สถานศึกษาเนี่ยให้เราไปช่วยเยอะในเรื่องของการเขียนตัว PA รวมถึงข้อมูลจากการประเมินตัว PA เพื่อที่จะนำมาทำการพัฒนาในช่วงที่ 2 ก็คือไตรมาสที่ 2 ถึง 4 นะครับที่จะถึงนี้นะครับก็คือว่าเราเตรียมการว่าเราจะแก้ปัญหายังไงที่เราเจอมานะครับเรื่องของ ในช่วงที่ 2 นี้จะเป็นเรื่องของการช่วยเรื่องของผู้บริหารแล้วนะครับตัวบ่งชี้เรื่องของทักษะวิชาการของผู้บริหารนะครับตรงนี้เราจะช่วยท่านพัฒนานะครับเป้าหมายเราก็คือว่าเป็นรองของสถานศึกษาที่จะไปช่วยท่านผอ.ในการที่จะไปดู PA ของครูในการที่จะไปโคชชิ่งในการเป็นพี่เลี้ยงให้กับคุณครูเราเพื่อที่จะ ทำงานที่ทำข้อตกลงของครูเราเนี่ยได้นะครับนั่นคือส่วนที่เราจะช่วยกันก็จะมีกลุ่มเป้าหมายว่าเราไม่สามารถทำได้ด้วยภาระของจำนวนคนที่มีไม่มากพอนะครับแล้วก็งบประมาณต่างๆที่บอกนะครับก็เราก็จะช่วยสิ่งเหล่านี้นะครับเพื่อที่จะมีเครือข่ายในการพัฒนานะครับตรงนี้เป้าหมายเนี่ยที่ผมตั้งไว้ก็คือเรื่องของ ข้าราชการครูที่อยู่ในสถาบันนะครับในส่วนของตัวเอกชนเนี่ยเราก็ไม่ทิ้งนะครับเรายังช่วยในเรื่องของการที่จะจัดการเรียนการสอนให้มีสมรรถนะต่างๆเหมือนคุณครูภาครัฐปกตินะครับแล้วก็ช่วยในการขับเคลื่อนที่สำคัญก็คือเรื่องของระบบทวิภาคีต่างๆร่วมกับทางอสจ.นะครับรวมถึงที่จะทำการ พัฒนาเรื่องของโครงงานนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์หรือความปลอดภัยนวัตกรรมความปลอดภัยของอาชีวศึกษาเรานะครับโดยจะมีวิธีการต้องใช้วิธีการนะครับเพราะว่าศึกษานิเทศเรามีจำนวนน้อยเราต้องใช้กลยุทธ์ของเราก็คือว่าเราจะทำการนิเทศแบบผสมผสาน onsite ออนไลน์รวมถึงการสร้างเครือข่ายความร่วมมือของสถานศึกษานะครับท่านรองท่านผู้อำนวยการที่มีชั่วโมงของท่านนะครับ5ชั่วโมงและ10ชั่วโมงของท่านผู้อำนวยการ10ชั่วโมงของท่านรองนะครับตรงนี้แหละเราจะไปเสริมทักษะทางวิชาการและเรื่องของการนิเทศภายในของท่านนะครับเพื่อที่ท่านจะไปช่วยคุณครูของท่านได้นะครับก็จะมีขั้นตอนในการปฏิบัติงานต่างๆก็จะมีการเรียกว่าประสานกับท่านหาแนวทางในการนิเทศติดตามนะครับแล้วก็จัดการนิเทศติดตามตามกลุ่มเป้าหมายนะครับแล้วก็ทำการวัดประเมินผลรวมถึงการรายงานต่างๆให้ทางสสรับทราบนั่นคือสิ่งที่เราดำเนินการเพื่อที่จะตอบโจทย์เรื่องของการผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาสมรรถนะสูงเพื่อการพัฒนาประเทศของศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีวศึกษาภาคใต้นะครับตรงนี้ที่เราจะช่วยกันทำนะครับแล้วก็นอกจากศูนย์ของผมที่เป็นของภาคใต้แล้วก็ยังมีศูนย์ของใต้จจต.นะครับเรียนเชิญครับ
เรียนท่านรองเลขาธิการท่านที่ปรึกษาท่านผอ.สำนักนะคะผู้บริหารสังกัดอาชีวศึกษาภาคใต้ทุกท่านนะคะก็พักเบรกมาฟังเสียงผู้หญิงบ้างนะคะตบท้ายด้วยผู้หญิงอีก2ท่านนะคะสำหรับ นะคะศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีวศึกษาภาคใต้นะคะเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นศูนย์ที่ตั้งขึ้นใหม่นะคะก็เป็นศูนย์ที่มีศึกษานิเทศนะคะจำนวน1คนเช่นเดียวกับที่ท่านดร.พิชาติได้แจ้งนะคะภารกิจของศูนย์นะคะก็จะทำการนิเทศนะคะการจัดการอาชีวศึกษาในเขตพัฒนาพิเศษจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะคะใน 5 จังหวัดนะคะยะลาปัตตานีนราธิวาสนะคะจังหวัดสตูลและ4อำเภอของจังหวัดสงขลานะคะสำหรับ ศูนย์ที่ตั้งขึ้นมาใหม่นี้นะคะก็มีภารกิจเช่นเดียวกับศูนย์พี่ๆทั้ง5ศูนย์ที่ได้เปิดไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะแต่ความพิเศษนะคะเพราะเนื่องจากเป็นศูนย์พิเศษความพิเศษคือการทำงานในพื้นที่นะคะที่มีความแตกต่างในเชิงบริบทที่แตกต่างจากศูนย์อีก5ศูนย์นะคะเนื่องจากในการจัดการศึกษาในเขตพื้นที่นี้นะคะกระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศให้การจัดการศึกษาเป็นการจัดการศึกษาในเขตพัฒนาพิเศษนะคะซึ่งเป็นการจัดการศึกษาแบบบูรณาการทุกภาคส่วนนะคะทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาสังคมโดยปัจจุบันนี้มีศูนย์ขับเคลื่อนนะคะอาชีวศึกศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาภาคใต้นะคะเป็นผู้เชื่อมโยงการศึกษาทุกระบบทั้งพื้นฐานอาชีวศึกษากศน.เอกชนรวมถึงอุดมศึกษาเพราะฉะนั้นการทำงานในพื้นที่จึงมีความแตกต่างจากศูนย์อื่นๆนอกจากนั้นแล้วนะคะอัตลักษณ์ของประชาชนในพื้นที่นะคะความแตกต่างทางด้านภาษาศาสนาประเพณีวัฒนธรรมที่แตกต่างนะคะตรงนี้ในส่วนของการเข้าไปส่งเสริมการจัดการศึกษาทางด้านอาชีวศึกษาก็ต้องคำนึงถึงความต้องการแล้วก็วิถีชีวิตของ ประชาชนชาวมุสลิมด้วยนะคะประกอบกับนโยบายของรัฐบาลนะคะในการที่จะ กำหนดยุทธศาสตร์ทางด้านการศึกษาในเขตพัฒนาพิเศษนะคะเป็นการจัดการศึกษาเพื่อการเสริมสร้างความมั่นคงนะคะในยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนะคะซึ่งได้กำหนดเอาไว้ดังนั้นการจัดการศึกษาในเขตนี้นะคะจะใช้สโลแกนว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะตามนโยบายของรัฐบาลนะคะ แต่ในเขตพัฒนาพิเศษนั้นนะคะประชาชนส่วนใหญ่มีฐานะยากจนนะคะไม่สามารถที่จะเข้าถึงการศึกษาได้อย่างทั่วถึงนะคะเพราะฉะนั้นในเขตพิเศษจึงมีการจัดการนะคะทั้งสถานศึกษาภาครัฐเอกชนและที่พิเศษคือสถานในภาคใต้ชายแดนนั้นมีศูนย์ฝึกอบรมวิชาชีพนะคะในอำเภอห่างไกลอีก 23 ศูนย์นะคะทำหน้าที่นะคะในการที่จะขยายโอกาสนะคะเข้าถึงวิชาชีพของผู้เรียนของประชาชนนะคะขยายโอกาสทางการศึกษาด้วยหลักสูตรปวช ปวส และหลักสูตรระยะสั้นนะคะแต่นะคะการเข้าไปในพื้นที่การทำงานนิเทศนะคะของศึกษานิเทศ ซึ่งเป็นผู้หญิงนะคะตัวไม่โตอย่างดิฉันนะคะวิธีการที่จะเข้าไปในพื้นที่นะคะก็จะต้องใช้วิธีเนียนๆนะคะรูปแบบในการนิเทศนะคะก็เป็นความโชคดีของดิฉันนะคะที่ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของคณะทำงานกับผู้ใหญ่ในสถาบันการอาชีวศึกษาภาคใต้3นะคะ
เนียน
ทำงานร่วมกับนะคะผู้นำในโรงเรียนสอนศาสนาอิสลามนะคะจึงสามารถที่จะเข้าไปในพื้นที่ได้นะคะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะจากผู้บริหารทั้งภาครัฐและเอกชนในการนิเทศนะคะเพราะฉะนั้นรูปแบบการนิเทศจึงเป็นลักษณะ PLC ที่เป็นธรรมชาตินะคะระหว่างครูศึกษานิเทศและก็ผู้บริหารนะคะสำหรับการนิเทศการที่ศึกษานิเทศมีจำนวนน้อยนะคะจึงใช้วิธีการสร้างเครือข่ายนะคะใน5จังหวัดก็จะมีอาจารย์คุณครูที่มาร่วมนิเทศนะคะที่เป็นทั้งคุณครูและ ผู้บริหารเนี่ยนะคะเอาไว้ทุกจังหวัดนะคะทั้งยะลาปัตตานีนราธิวาสแล้วก็สตูลรวมถึงสงขลาด้วยนะคะกิจกรรมการนิเทศนะคะที่ดิฉันได้มีโอกาสเข้าไปทำก่อนหน้านี้ 2-3 ปีที่เข้าไปในพื้นที่และปีที่จะทำในปีงบประมาณนี้นะคะก็เป็นโครงการที่จะทำขึ้นเพื่อส่งเสริมวิชาการนะคะสำหรับคุณครูนะคะผู้บริหารและศูนย์ฝึกอบรมวิชาชีพทุกแห่งนะคะโดยโครงการที่1นะคะเป็นการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการ PLC ตามข้อตกลงพัฒนางานนะคะในระดับสถานศึกษาซึ่งเป็นโครงการที่ต่อเนื่องมาจากปี 64 และ 65 ซึ่งได้มีการประกาศหลักเกณฑ์ในการขอเลื่อนวิทยาฐานะนะคะของยกเลิกว10นะคะซึ่งใช้ในเขตภาคใต้ชายแดนและเมื่อใช้วPA นะคะก็ได้มีโครงการนี้ขึ้นนะคะมีการพัฒนาหลักสูตรแล้วก็ได้ทดลองไปเมื่อปีที่แล้วนะคะกับวิทยาลัยอาชีวศึกษายะลาวิทยาลัยเทคนิคสตูลนะคะจนได้หลักสูตรในการพัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้ให้กับคุณครูนะคะแล้วก็มาดำเนินการต่อเนื่องในปีนี้นะคะก็แบ่งออกเป็น3กิจกรรมนะคะกิจกรรมที่1นะคะก็จะเป็นการประชุมชี้แจงการทำงานตามมาตรฐานหน้าที่ตำแหน่งครูนะคะการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการนะคะในการพัฒนาหลักสูตรรายวิชาการออกแบบการจัดการเรียนการสอนนะคะตลอดถึงการวัดและประเมินผลนะคะซึ่งอันนี้ทำทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะวิทยาลัยที่ได้ดำเนินการไปแล้วนะคะก็วิทยาลัยการอาชีพสายบุรีนะคะวิทยาลัยการอาชีพสุไหโกลกนะคะแล้วก็สำหรับวิทยาลัย เอกชนนะคะก็คาดว่าสิ้นเดือนก็จะเป็นวิทยาลัยอาศิสถานที่จังหวัดปัตตานีนะคะสำหรับโครงการที่2เป็นโครงการสำหรับผู้บริหารและครูที่มีความต้องการจะพัฒนาความก้าวหน้าผลงานทางวิชาการเพื่อ ก้าวเข้าสู่ วิทยาฐานะเชี่ยวชาญนะคะของครูและผู้บริหารนะคะที่มีวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษที่มีความพร้อมและมีความสนใจนะคะที่จะพัฒนาแนวทางงานวิจัยจากการจัดการเรียนการสอนของครูแนวทางในการที่จะพัฒนางานวิจัยและนวัตกรรมนะคะของผู้บริหารสถานศึกษานะคะโครงการนี้นะคะก็เป็นโครงการที่คาดว่านะคะจะทำขึ้นในเดือนหน้านะคะเดือนกุมภาพันธ์รับสมัครผู้ที่สนใจนะคะแล้วก็มีความพร้อมนะคะในการที่จะพัฒนาตนเองนะคะเพราะว่าถ้าครูเก่งผู้บริหารเก่งนะคะสามารถที่จะ ปฏิบัติหน้าที่ได้ตามมาตรฐานตำแหน่งนะคะก็จะส่งผลไปถึงเป้าหมายผู้เรียนที่สำเร็จการศึกษาที่มีคุณภาพสูงสมรรถนะสูงเช่นเดียวกันค่ะและในส่วนของศูนย์ฝึกอบรมวิชาชีพนะคะก็เช่นเดียวกันนะคะจากการที่ได้ไปทำงานในพื้นที่ที่ผ่านมานะคะก็พบว่าศูนย์ฝึกอบรมวิชาชีพนั้นเป็นศูนย์ที่เป็นด่านหน้าชายแดนประเทศไทยมาเลเซียนะคะก็จะเป็นอย่างเช่นอำเภอแว้งสุไหงปาดีนะคะรือเสาะยะริงทุ่งยางแดงบานาเละนะคะซึ่งศูนย์ฝึกอบรมวิชาชีพเหล่านี้นะคะก็เป็นศูนย์ฝึกอบรมวิชาชีพที่ ต้องการให้ผู้ที่เข้าถึงการศึกษาในเมืองไม่ได้เนี่ยสามารถที่จะมา เรียนหรือมาพัฒนาทักษะฝีมือนะคะเนื่องจากชายแดนนั้นมีคนไทยนะคะที่เดินทาง ไปทำงานที่ประเทศมาเลเซียต้องการจะพัฒนาทักษะฝีมือโดยการ upskill reskill หรือ new skill ใหม่ๆนะคะดังนั้นในส่วนของศูนย์ฝึกอบรมวิชาชีพประจำอำเภอจึงได้ ของงบประมาณนะคะร่วมกันกับศูนย์ของท่านผอ.ราตรีสวัสดิ์นะคะศูนย์บริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะในการพัฒนาหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นฐานสมรรถนะเชิงพื้นที่ในปีที่ผ่านมานะคะเราก็ทำไปพร้อมเพรียงกันทั้ง 23 ศูนย์มีหลักสูตรระยะสั้น ฐานสมรรถนะที่ สามารถที่จะออกรหัสหลักสูตรได้แล้วนะคะตามกรอบมาตรฐานของหลักสูตรระยะสั้นอย่างเช่นหลักสูตรนะคะแคป การแปรรูปแคปหนังวัวนะคะซึ่งเป็นหลักสูตรที่ทำร่วมกับในพื้นที่คือมูลนิธิสุขแก้วแก้วแดงของวิทยาลัยอาชีวศึกษายะลานะคะ หลักสูตรช่างแหวนมาลายูนะคะซึ่งเป็นการ อนุรักษ์นะคะภูมิปัญญาท้องถิ่นปราชญ์ชาวบ้านของศูนย์ฝึกอบรมวิชาชีพยะหานะคะจังหวัดยะลาเช่นเดียวกันรวมถึงการทำ eco print ของศูนย์ควนโดนวิทยาลัยเทคนิคสตูลนะคะในปีงบประมาณ 65 นี้ก็จะได้มีการพัฒนานำเอาหลักสูตรที่พัฒนาแล้วนะคะมาทำการเรียนการสอนให้กับประชาชนในพื้นที่เพื่อเป็นการ upskill reskill ต่อไปนะคะสำหรับภารกิจของ ศึกษานิเทศนะคะในเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ประมาณนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ